Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มามามาค่ะ วันนี้กินอะไรคะเนี่ย โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติใส่ผลไม้ค่ะ มีบลูเบอรี่แล้วก็เชอร์รี่นะคะ มีสองรี่ค่ะ กินแล้วก็แล่นรี่กันนะครับพี่น้องค่ะ อาหารเบาๆง่ายๆ สบายท้องค่ะ อาหารช่วงเที่ยงก็จะประมาณนี้นะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติแล้วก็ใส่ผลไม้ลงไปแล้วก็น้ำผึ้งราดนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนมากโตโต้ก็สิกินประมาณนี้นะคะ เวลาเที่ยง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆสไตล์เรานะคะเราเป็นคนไทย คนอีสานบ้านเฮาไปอยู่ไสก็ง่ายนะคะ ได้ผัวก็ได้ผัวแบบง่ายๆนะคะเพราะความง่ายก็เลยได้ผัวว่าสันว่า <laughs> นะคะบ่บอกก็บ่ได้หัวบ่ได้ผัวก็นอนหนาวนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ก็มีเรื่องอย่างมาเว้าสู่ฟังนะคะ เว้าเรื่องคุณอีปึกอยากได้ผัวว่าสันว่าหาผัวฝรั่งให้ข่อยแด่ว่าสันทุกคนก็สิได้เจอคือกันนะคะไม่ว่าทางยุโรปหลากหลายคนหลากหลายท่านก็คงได้ยินคำนี้นะคะหาผัวฝรั่งให้ข่อยแด่ว่าสันว่าได้ยินญาติพี่น้องแด่เพื่อนฝูงแด่ผู้นั้นผู้นี้แด่บอกให้หาผัวฝรั่งให้เนาะค่ะ ผัวฝรั่งนะคะไม่ใช่หมากฝรั่ง ไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวที่จะได้ทดลองวันสองวันไม่พอใจก็จะได้ทิ้งไปแบบง่ายๆนะคะ ทั้งตัวเองนะคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ มาวันนี้ดีใจที่มีผัว ฉันได้คั่วกับฝรั่งก็หลายคน มาวันนี้มีผัวเป็นตัวตน เขาเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแม่นว่าครับพี่น้องขา <laughs> ก็เลยเว้าสู่ฟังนิดนึงนะครับพี่น้อง บางทีก็โทรมาคุยทางไลน์ทางเฟซบุ๊กก็ว่าหาผัวฝรั่งให้แด่หาผัวฝรั่งให้ข่อยแด่บาดหลานโตโตเองนะคะหลานสาวนี่แหละค่ะ นางก็คือห่าวแต่กับผัวไทยแต่ครับพี่น้องป้องไปค่ะบาดโตโตอยากหาให้กับว่าอยากเอานะคะ หาลังเทียโตโตก็ว่าให้นะคะหล่อนก็จะแม่นบ่มักดีแต่หนูคือบ่มักความสบายในภายภาคหน้าค่ะหล่อนอยากลำบากบ่ลูกว่าสันว่ากับหลานเด้อค่ะ อยากลำบากตีบ่เบิ่งตัวอย่างหน้านี่บ่ หน้าแต่ว่าสิมามื้อนี้หน้าก็พยายามให้มันดีขึ้นชีวิตก็สิได้ดีขึ้นเพื่ออนาคตเจ้าของพร้อม จังหลานก็บ่แม่นว่า ผัวหนึ่งแฟนเดียวหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าหันนั่งได้เบิ่ง YouTube นี่ให้นั่งสิศูนย์ให้หน้าสบู่เนาะค่ะ ผัวหนึ่งผัวสองกับผัวไทยอยู่คือเก่าหั่นล่ะค่ะยากดีมีจนกะมนเข้าไปอยากได้ไทยก็เอาลงไปค่ะก็บ่ได้ว่าบางแก่โตๆก็ว่าอยู่นะ หน้าสร้างบ่ไออายุซ้ำหนูเนาะหน้าสิหาทางพยายามเอาชีวิตเจ้าของอนาคตเจ้าของให้มันได้ดีขึ้นกว่านี้ว่าซั่นดอกเป็นหยังคือเสียน เอ้าพมักไผมักมันเนาะครับพี่น้องขาบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ คำว่าผาผัวฝรั่งให้ข่อยแด่ เมียบ้านยามใดโตๆก็ได้ยินอยู่ไสก็ได้ยินขนาดเท่าซุมื้อนี้เล่นเฟซเล่นหยังกับมีคนส่งข้อความมาหาฝรั่งให้หน่อยหาผัวคนแบบนี้แบบนั้น ช่วงนี้สมัยนี้ยิ่งมาเจอช่วงโรคระบาดนะครับพี่น้องขามันก็แห่งสิยากขึ้นอีกนะคะ การที่จะหาผัวฝรั่ง หาให้กันก็หาได้อยู่ค่ะสำหรับคนที่โชคดีแนะนำให้เพื่อนแนะนำให้พี่แนะนำให้น้อง นั่นก็คือความโชคดีของเขาได้ผัวหนึ่งผัวเดียวก็ได้เป็นผัวตัวเองเลยนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดี บางคนอยากได้ผัวฝรั่ง อีหยังที่สำคัญคะใจค่ะต้องกล้าได้กล้าเสียขึ้นหลังเสือแล้วบางทีก็ลงบ่ได้ บางคน นะคะ ไม่ได้ว่าใครเนาะค่ะถ้าได้เข้าไปทำงานบาร์ได้อยู่ในจุดของฝรั่งแล้วเราก็เหมือนขึ้นหลังเสือเราก็ต้องกล้าได้กล้าเสีย บางคนโชคดีผัวหนึ่งเมียเดียวได้ครั้งเดียวเขารับเลี้ยงเลยเขาดูแลเลยก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขา ได้แฟนรวยได้ฝรั่งรวยนั่นก็โชคดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันบุญวาสนานำพาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเฮาได้ คนที่ฐานะพอประมาณ เลี้ยงดูเฮาได้เข้าใจเฮา สามารถ support เฮาได้บ้างเป็นบางครั้ง ให้บันไดเขาก้าวไปในวันข้างหน้าได้ก้าวไปหยังว่าติทำงานเอ่ยประสบการณ์ในการเห็นโลกเอ่ยให้ความรู้เฮาได้เอ่ย วางแผนอนาคตกับเฮาไปได้นั่นก็ถือว่าความพอใจในระดับของไผของมันบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ อยากได้ผัวฝรั่ง ก็ต้องไปดงมันนะคะ เขาอยากได้เห็ดก็ต้องไปดงเห็ด เขาเก็บเห็ดเขาป่าเห็ดหม่องใดมันเป็นตามีเห็ดจังสิพ้อเห็ด เพราะว่าฝรั่งบ่ได้ย่างไปหาคนนำการกลางทงกลางทาดำหน้ากลางโคกบ่แม่นฝรั่งสิย่างง่วยๆไปหาบ่แม่นนะคะจักโตโตเองแต่ว่าสิได้ พัทยาเอ่ยภูเก็ตเอ่ยแหล่งไหนที่มีฝรั่งโตโต้ไปคลุกคลีตีมงอยู่ตรงนั้นต้องกล้าได้กล้าเสียเฮ็ดงานโรงแรมเอ่ยงานร้านอาหารเอ่ยงานบาร์เอ่ยงานหยังก็สร้างขอให้มันได้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติถ้าเราจะมุ่งมั่นหาฝรั่งเราท่องใส่สมองไว้เลยค่ะ จะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้นนะคะนี่คือสโลแกนของโตโต้โตโต้คิดแบบนี้นะคะในตอนนั้น ยกตัวอย่างให้ฟัง หาผัวฝรั่งให้ข่อยแด่หาให้น้องแน่หาให้นั่นแน่พี่ป้าน้าอาสั่งมา ข้างหนึ่งโตโต้เฮ็ดงานกรุงเทพ หางานให้น้องเฮ็ดแด่โตโต้เคยเอาเด็กน้อยมาทำงานนำเฮ็ดงานบริษัทแต่กี้โตโต้เป็นเสมียนอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ เอามาทำงาน แต่ว่าหลานพัน ก็บ่ได้จบสูงก็เด็กน้อยมาฝึกงานม.3 ม.6 จังซี่เนาะครับพี่น้องค่ะ ก็ได้เฮ็ดงานตำแหน่งอื่นไป บาดนี้ก็ว่าเงินเดือนหลายใจเจ้าของได้ดีแม่นเจ้าของบาดน้องไปเฮ็ดลำบากสิตายจังสั่นจังซี่พี่ป้าน้าอาบ่เข้าใจหลังจากนั้นมาโตโต้บ่เคยหมูหมากาไก่โตโต้บ่ฝากงานให้ผู้ใดบ่หาให้ไผนะคะเว้าถึงตอนอยู่เมืองไทยนะคะ ณตอนนี้คือกันมันสั่งว่าอยากหาผัวฝรั่งให้หาฝรั่งให้แบบนี้แบบนั้น มันสั่งบ่ได้ดอกค่ะมันบ่แม่นขนมขบเคี้ยวบ่แม่นว่าทดลองได้การจะกล้าได้กล้าเสียการจะอยากเป็นเมียฝรั่งบางคน เขาไปเมืองไปหา3รอบ5รอบ10รอบแต่ว่าเขาสิเอิ้นคำว่ามาเป็นเมียได้เด้อค่ะ ไปค่ะเมียเช่าบ้างอะไรบ้าง3 เดือนเขาไปทีเราก็ต้องไปอยู่กับเขาไปต้องทดลองก่อนฝรั่งทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่รู้อินเทอร์เน็ตอะไรมันก็มีหมดมันก็รู้มากกว่าเดิมบ่แม่นสมัยก่อนสมัย20 30 ปีก่อนฝรั่งอาจจะอยากได้คนเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้คนไทยเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้มุมุมิมิค่อยๆเอามาค่อยมาสอนมาเลี้ยงมาเบิ่งเอาฝรั่งก็สิคิดแบบนั้นแต่ทุกวันนี้ฝรั่งก็ชอบคนสื่อสารได้นะคะสื่อสารได้ ถามข่าวถามข้าวการเป็นการอยู่กันได้ บ่แม่นว่าให้ฝรั่งต้องสอนต้องถามต้องนี่ตลอดนะคะเขามักคนที่มีความรู้ขึ้นกว่าเก่าบ่แม่นคือสมัยแต่กี้นะคะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้านี่ล่ะค่ะเห็นญาติพี่น้องเห็นหมู่พวกพิมพ์เข้ามาว่าหาผัวฝรั่งให้ข่อยได้แบบนี้แบบนั้น มันสั่งเอาบ่ได้นะคะบ่แม่นร้านอาหารตามสั่งนะคะ แม่นหาให้ ติดต่อให้ได้ พวกเจ้าก็ต้องเว้ากันเองต้องใช้ระยะเวลาเว้าเวลาคุยแล้วก็ต้องกล้าลองผิดลองถูกแล้วการที่จะมีทรงมีเซ็กกับฝรั่งมัน ฝรั่งก็ถือว่าเป็นธรรมดานะคะเขาสิไปหวงเนื้อหวงตัวแบบนั้นแบบนี้อยู่บ่ได้เด้ค่ะ ส่วนมากพวกที่อยากได้ผัวฝรั่งก็บ่ได้ว่ากันนะคะก็อาจสิพวกที่เคย ล้มเหลวจากผัวไทยจากผู้ชายไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็น้อยนักน้อยหนาผู้ที่อันโสดซิงๆก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกค่ะมาเป็นผัวแรกคือคนฝรั่งโดยตรงก็บ่ได้ว่ากันนะคะตรงนั้น นะคะแต่ว่าเราต้องกล้าได้กล้าเสียการไปนอนการไปเสียตัวกับฝรั่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตัวเองก็เว้าได้อยู่ดอกค่ะแต่ของบ่มีหมดลูกนะคะบ่สามารถมีลูกกับฝรั่งได้แต่ว่าพวกผู้หญิงก็สิว่าโอ้ยการเสียตัวให้ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มันเป็นสิ่งที่เสียหาย ก็สิคิดไปแบบนั้นนะคะ แต่สังคมฝรั่งการลองผิดลองถูกการนอนการอยู่ด้วยกันสัมผัสชีวิตด้วยกัน3 เดือน5 เดือนปีหนึ่งเขาก็ถือว่าเป็นปกติเป็นกล้าได้กล้าเสียตรงนั้น มันบ่แม่นระเบิดแตกตูมตูมพอคนสิได้ยินหันเข้าบ่ไปประกาศให้คนฟังนะคะว่าเฮาได้ผัวมา5 คน10 คน20 คนหันเฮาบ่ไปประกาศตรงนั้นคนก็บ่รู้นะคะ แม่นบ่คะ นี่แหละค่ะโตโต้ก็เลยอยากมาเว้าว่าอยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้นั่งเครื่องบินอยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง ต้องกล้าได้กล้าเสีย นะคะต้องใส่หลวงพ่อโส หันเจ้าบ่สวนเจ้าใจบ่กล้าอีหลี ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างช้างงานะคะ แต่ช่วงนี้สภาวะนี้โรคระบาดแบบนี้มันก็ยากหน่อยหนึ่งบ่ว่าพัทยาภูเก็ตบ่ว่าแหล่งที่มีฝรั่งต่างๆก็ลำบากหน่อยหนึ่งเพราะว่าการสัญจรล่อนเล่มอหย่างต่างๆมันบ่เปิดเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอไปก่อนนะคะหรือว่าไปจับจองไว้ก่อนก็ได้ค่ะจองต้นบักพร้าวจองหยังไว้ก่อนนะคะก็ได้นะคะล่วงหน้านะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บฉันไปปั๊บมาสันว่าไปก้อนหมู่สี่ห้าได้ก้อนหมู่คือจังเฮาเขาไปเก็บเห็ดนี่แหละค่ะหาไปเห็นเห็ดดอกเพอเวอร์ภาวะอยู่ก้อนหมู่จังสี่นะเฮาไปก่อนก็เลยมีแนวให้เว้าสู่กันฟังนะคะมื้อนี้นะคะว่าการหาผัวฝรั่งหาต่างชาติมันไม่ใช่หมากฝรั่งหรือว่าขนมขบเคี้ยวที่จะได้กินไม่มันกินไม่นี่จะได้ทิ้งไปแบบง่ายๆเราต้องกล้าได้กล้าเสียใจต้องเต็มร้อยมีใจเต็มร้อยต้อง150เด้อค่ะอยากหาผัวฝรั่งโตโต้สิบอกนะคะนี่คือความคิดโตโต้นะคะผู้ใดมีความคิดแบบใดก็จังว่ากันเนาะค่ะก็เลยอยากเว้าสู่ฟังไว้ว่าแม่เจ้าสิบอกข่อยหลานก็บอกพี่ก็บอกน้องก็บอกพี่ป้าน้าอาก็บอกว่าหาผัวฝรั่งให้หลานเนี่ยหาผัวให้ข่อยได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะคะหันเฮามีหลวงพ่อโสโสตายนะคะกล้าได้กล้าเสียเฮาจังบอกมากล้าแล้วก็เสียกันสิเบิ่งให้หมู่พ่อใหญ่แด่อีหยังแน่หมู่บ่ได้เป็นเก๋เป็นหยังนี่แหละค่ะพวกผู้ชายพอห่างพอใหม่พอหยังก็ว่ากันไปวันข้างหน้าก็สิหาให้นะคะหันเจ้ากล้าแล้วก็ลองติดต่อสัมผัสกันเอาเองเบิ่งกล้องเบิ่งหยังกันเอาเองสิมาถามว่าย่านแบบนั้นย่านแบบนี้หันย่านก็บ่ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งการสิติดต่อให้โตโต้ก็บ่ได้ไปเห็นหมดนะคะเพราะว่าเงินทองกองแก้วเขาทุกบาททุกสลึงเขาบ่ได้มาแบให้เฮาเบิ่งก่อนนะคะเฮาต้องคอยเรียนรู้ไปค่ะอยากได้นะคะเขาบ่ได้มาแบกระเป๋าให้เจ้าเบิ่งบ่แม่นว่าผู้ชายคนนี้เป็นแบบใดรวยบ่มีเงินธนาคารหลายบ่เฮียนหลังใหญ่บ่เฮียนก็อาจสิเห็นอยู่ค่ะอันนั้นอันนี้ใหญ่บ่เขาบ่ได้เปิดให้เบิ่งค่ะบ่เห็นนะคะเจ้าต้องกล้าได้กล้าเสียนะคะท่านอยากได้ผัวฝรั่งนะคะนี่แหละค่ะอีปึกจะได้ผัวฝรั่งนะคะอยากให้ติดต่อให้ใจบ่กล้าบ่ได้ขี้สร้างง่านะคะต้องลุยลุยเท่านั้นหลวงพ่อโสค่ะอยากได้ผัวฝรั่งนะคะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าหมู่นี่แหละค่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังขำๆหัวแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะที่คนหลากหลายคนบอกโตโต้มาหาผัวฝรั่งให้แด่ให้แด่นะคะบ่แม่นว่าสิเก็บไว้ให้เป็นของเจ้าของหมดนะคะฝรั่งหมดฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะใจกล้าสะกอนจังสั่งมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโรคระบาดครั้งนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ FC เก่า FC ใหม่กำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า